ชีบัตรครับขอเรียนเชิญครับ
ก็สวัสดี สมาชิกใหม่ทุกท่านนะครับ วันนี้เราเจอกันแปลว่า ทุกท่านเนี่ยเป็นสมาชิกกันแล้วนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะขอฝากไว้นิดนึงนะครับ ก็คือว่าตามดำริของท่านนายกสมาคมกีฬากอล์ฟอาชีพแห่งประเทศไทย ท่านเมธีสุทัศน์ณอยุธยานะครับ แล้วก็ท่านเลขาธิการ สมาคมนะครับ โปรจิติศักดิ์แต้มประเสริฐนะครับ ก็มีดำริให้พวกเรานะครับ ทุกคนเนี่ยอยาก ให้ทุกคนประกอบอาชีพนี้ได้จริงๆนะครับ หลายๆท่านในห้องนี้อาจจะมีธุรกิจส่วนตัว อาจจะมีกิจการส่วนตัวกันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าบุคลากรอาชีพที่แท้จริงคือจะต้องสามารถประกอบอาชีพได้นะครับ ด้วยอาชีพนี้ ณ ตอนนี้นะครับทางสมาคมเนี่ยมีสมาชิกอยู่4ประเภทแล้ว นะครับ ไม่ใช่แค่ GI หรือ TP นะครับ เรามีสมาชิกประเภทผู้ตัดสินกอล์ฟอาชีพด้วย นะครับ และล่าสุดที่ผ่านมาเรามีโครงการแคดดี้อาชีพ นะครับ เพื่อต่อยอดนะฮะเพราะว่าทำไม เราต้องมีสมาชิกประเภทที่เยอะขึ้นนะครับ เพราะว่าในการ สร้างวงการกอล์ฟจริงๆแล้วเนี่ย มีแค่3หรือ4ประเภทเนี่ยไม่น่าจะพอ นะครับ เรายังต้องมีสมาชิกประเภทผู้จัดการแข่งขันอีก นะครับ เรายังต้องมีสมาชิกประเภทการบริหารสนามกอล์ฟ นะครับ เราต้องมีอีกหลายประเภทที่ต้องจัดขึ้น เพราะอะไรครับ เพราะว่าเราจะต้องไปรองรับ นะครับ ประชากรกอล์ฟที่เพิ่มขึ้นทุกปี นะครับ สังเกตจากโควิดที่ผ่านมาตอนนี้ เซเลบริตี้นะครับ หรือว่าดาราเนี่ยมาเล่นกอล์ฟกันเยอะ มันก็เลยทำให้ภาคประชาชนเนี่ยหันมาสนใจกีฬานี้มากขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้นทางท่านนายกและทางท่านเลขานะครับ ก็ได้เล็งเห็นความสำคัญในข้อนี้ก็ฝากผมมานะครับ ในเรื่องของการจัดหลักสูตรให้มันทันสมัยตลอดเวลา นะครับ เพราะอยากจะเห็นเป็นอย่างยิ่งให้พวกเราเนี่ยประกอบอาชีพจากอาชีพนี้ได้จริงๆนะครับ อย่าลืมนะครับว่า แม้กระทั่งตอนนี้นะครับ สมาชิกประเภทTP นะครับ ก็ยังสามารถแข่งขันได้ถึงเท่าไหร่ครับ อายุจนกว่าจะเดินไม่ได้นั่นเอง นะฮะ เราก็มีregular tour คือทัวร์ปกตินะครับ เรามีThailand Development Tour นะครับ เราก็มี Thailand Champion Tour นะครับ แปลว่าสมาชิกประเภทนี้มีงานทำตลอดชีวิต นะครับ แคดดี้อาชีพเองก็เช่นกันนะครับ ก็ให้ความสำคัญอยู่ นะครับ เมื่อมีทัวร์นาเมนต์ที่เพิ่มขึ้น หรือว่ามีการตัดสินของระดับเยาวชนหรือภาคประชาชนนะครับ สมาชิกประเภทผู้ตัดสินเนี่ยก็มีบทบาทเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเหมือนกัน นะครับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยอยากให้เราเข้าใจว่ามันเป็นอาชีพของเราได้แท้จริง นะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายที่ผมอยากจะฝากไว้ นะครับ ก็คือการสร้างระบบ นะครับ ระบบที่ดีนะครับคือทำซ้ำได้ใครทำก็ได้ นะครับเป็นอย่างทุกวันนี้ที่สมาคมพยายามจะปรับปรุงนะครับ พัฒนาเรื่องของวิชาการ ให้มีระบบที่ดี เมื่อพวกเราทุกคนหรือว่ารุ่นน้องนะครับ ที่เข้ามาในห้องนี้ก็จะได้เรียนรู้ นะครับแล้วก็ไปต่อยอดกันได้ ที่เราเรียนกัน 4 วันที่ผ่านมามันไม่ได้ตอบโจทย์ ไม่ได้ตอบปัญหาทุกอย่างของการเล่นกอล์ฟนะครับ แต่เป็นแค่ประตูบานหนึ่งนะฮะที่ให้พวกเรา ไปศึกษาเพิ่มเติม ตัวผมเอง Certify หรือว่าเรียนมาเยอะนะครับแต่ว่าก็ทำความ รู้จักนะครับช่วยเหลือ ทั้งวิทยากรต่างๆทั้งโค้ชต่างๆที่ผมเรียนรู้ด้วย สาเหตุเพราะว่าผมต้องการประสบการณ์จากเขา ผมต้องการความรู้จากเขามากขึ้นและที่สำคัญครับ ผมต้องการรู้ว่า keyword ตัวไหนที่ต้องไปศึกษาต่อ หรือว่า keyword ตัวไหนที่ต้องไปค้นคว้าวิจัยต่อ เพราะฉะนั้นเรื่องที่ผมพูดหรือเรื่องที่ผมสอนมานะครับทั้งสองวิชา เป็นแค่ส่วนเศษเสี้ยวหนึ่งนะครับของการเป็นผู้ฝึกสอนอาชีพ แล้วก็ในเรื่องของTP นะครับก็สามารถไปต่อยอดได้ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสมาชิกที่อยู่แถวหน้าคือ GI นะครับจะเป็น แรงบันดาลใจเป็นแสงสว่างไปฝึก น้องๆเด็กรุ่นใหม่รวมถึงอาจจะไปเป็นโค้ชของทาง TP ที่อยู่ด้านหลังซึ่งก็เป็นไปได้นะครับ อย่าปิดกั้นตัวเองนะครับ เปิดตัวเองเรียนรู้ทุกวัน นะครับลูกศิษย์เราทุกคนคือครูของเราเหมือนกัน นะครับข้างหลังนะครับครูของเรา ก็พร้อมที่จะช่วยเราทุกคนนะครับขอให้เปิดใจกัน นะครับเพราะฉะนั้นพี่ขออวยพรนะครับ ให้ทุกคนนะครับประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ อยู่ในอาชีพนี้ นานๆนะครับเลี้ยงชีพตัวเองได้เลี้ยงชีพครอบครัวได้ และที่สำคัญนะครับหากสมาคมมีกิจการงานใด อาจจะรบกวนทุกคนนะครับเข้ามาเป็น volunteer นะครับมาฝึกงานกันสุดท้ายพี่เชื่อว่าวงการกอล์ฟนะครับมันจะไปได้ไกล แล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมว่าเราจะมีผู้สนับสนุนหลักคือการกีฬาแห่งประเทศไทย นะครับที่สนับสนุนกิจการงานสมาคมมาตลอดเวลา นะครับเพราะฉะนั้นพี่เชื่อว่าถ้าพวกเราทุกคนตั้งใจมุ่งมั่นในอาชีพนี้จริงๆนะครับ พวกเราทุกคนสามารถประสบความสำเร็จในอาชีพนี้ครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ